สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องจงอย่าเป็นของตายที่ยังมีลมหายใจนะคะทำไมถึงอย่าเป็นของตายที่มีลมหายใจเราลองคิดง่ายๆมันเหมือนกับเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะทุกคนเรื่องของความรักบางครั้งเนี่ย เราอยู่ใน ความรักที่มันเรียกว่า toxic ค่ะทุกคนความรัก toxic คืออะไรเหมือนกับว่าเราเนี่ยค่ะเป็นคนที่พยายามที่จะแบบ ยื้อความสัมพันธ์นั้นดึงความสัมพันธ์นั้นเอาไว้อยู่กับตัวเราตลอดเวลาอยากที่จะมีรักที่ดีอยากที่จะมีความสุข เอ่อแรกๆความรักอะค่ะมันก็ดีทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าวันเวลาที่ผ่านไปอะค่ะมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่าแบบ เออฉันยังรักอยู่ฉันยังรักมากอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า มันชินกับความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือว่าเจอกับคนใหม่ๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาตื่นตาตื่นใจกับสิ่งใหม่ๆมากกว่าที่จะแบบเออรู้สึกมีความรักหรือว่าตื่นตาตื่นใจกับเราแล้วนะคะแล้วเรายังพยายามที่จะดึงดันตรงนั้นไว้อะค่ะวันนี้ก็เลยจะมาคุยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรอย่างแรกเลยนะคะคุณต้องไม่โกหกตัวเองนะคุณต้องไม่โกหกตัวเองไม่เหมือน ไม่คิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทุกอย่างมันกำลังดีอยู่สิทุกอย่างมันกำลังแบบโอเคทุกอย่างมันใช่ ทั้งๆที่ในใจเรารู้แล้วว่าเขาเขาเนี่ยแบบเปลี่ยนไปหรือว่า มีความไม่ balance กันระหว่างคุณและเขานะคะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นปุ๊บ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องถอยกลับมาก่อนนะคะทุกคนถอยกลับมาแล้วก็มานั่งคิดว่าเออสิ่งที่ผ่านมาเรากับเขา ความ แสดงความรักความถี่ในการที่จะเอ่อเอาใจใส่กันเนี่ยมันยังเหมือนเดิมไหมถ้าไม่เหมือนเดิมหรือเขาเขาเริ่มตีตัวออกห่างจากคุณแล้วอันนี้พูดถึงกรณีที่แบบเออคุณ ใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าไม่ใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันจะเหนื่อยตรงที่ว่า ถ้าเขาหมดความรักจากคุณแล้วแต่เขาไม่ยอมไปแต่คุณรู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีอีกหัวข้อหนึ่งที่จะต้องทำนะคะแต่อันนี้ขออนุญาตพูดในมุมที่ ต่างคนต่างอยู่คนละที่แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่ม toxic แล้วสิ่งแรกที่คุณจะต้องกลับมาก็คือว่าคุณมาดูเลยว่าการที่คุณคุยกับเขาหรือว่าคุณอาจจะแท็กเทค ส่งข้อความหาเขานะคะ ปกติพิมพ์คุยกันแบบอาจจะมีความไวความช้าในแต่ละวันขึ้นอยู่กับการทำงาน แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหายไปเลย หายไปเลยโดยที่แบบ เฮ้ยเขาไม่ได้มาตอบอะไรคุณเลยแบบนี้ค่ะ อันนั้นเนี่ยให้เตรียมตัวไว้เลยว่ามันเริ่มมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบระยะทางที่ว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไปละ แต่เราเนี่ยยังอยากที่จะยื้อความสัมพันธ์นั้นไว้อยู่ คุณต้องเว้นระยะห่างกับเขา ถ้าเขาถอยความสัมพันธ์กับคุณขนาดไหน สิ่งที่คุณทำคุณก็ต้องถอยความสัมพันธ์กับเขาขนาดนั้น อย่างเช่น คุณส่งข้อความหาเขา แต่เขาไม่ได้ตอบคุณ เป็นแบบครึ่งครึ่งวันเลยอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เมื่อเขาตอบกลับมา เขาหายไปแบบ สี่ห้า ชั่วโมง หรือว่าแบบแทบจะเป็นวันอะสิ่งที่คุณทำห้ามตอบเขาไปในทันที ทั้งทั้งที่เราอยากจะตอบเขาแบบมากมายอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องเว้นระยะห่างของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกำหนดนะว่า เฮ้ย คุณตอบฉันมาเท่านี้ ฉันจะต้องรอนับไปอีก คุณไม่ต้องอ่านข้อความเขาเลย คุณเปลี่ยนเป็นการปิดการแจ้งเตือนไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งดูว่าเขาตอบกลับมาหรือยัง เออ แล้วคุณก็ไปทำธุระของคุณ คุณไปเที่ยว คุณไปทำงาน คุณไปออกกำลังกาย คุณนัดกับเพื่อน คุณไปกับครอบครัวได้หมดเลย แล้วพอคุณว่าง คุณค่อยกลับมาดูมือถือ แล้วคุณเห็นข้อความเขา แล้วคุณค่อยตอบ คุณควรใช้ชีวิตที่มีความสุข โดยที่ไม่มีเขา <coughs> โดยที่ไม่มีเขา โดยที่ เออ มัน มันเหมือนมันเป็นการเริ่มต้นถอยหลังกลับไป ให้เรารู้สึกว่าวันหนึ่ง วันแรก เออ วันแรก หรือว่าช่วงแรกๆที่เขา เอ่อ มาจีบคุณเนี่ย คุณเป็นแบบไหน เออ บางครั้งเนี่ย เราก็อาจจะแบบเป็นผู้หญิงที่แบบ เออ ไว้ตัวนิดนึง หรือว่ายังไม่ได้ตอบเขาในทันทีอะไรแบบนั้น คุณก็ต้องถอยหลังกลับไปเป็นแบบนั้น กับอีกแบบหนึ่งนะคะ คุณไม่ต้องตามส่องเขาว่าเขาทำอะไร ไม่ต้องดูเลยว่าตอนนี้เขาออนอยู่ไหม เขาแบบไปกดไลค์ใครหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะยิ่งเราดู เรายิ่งเฟล เรายิ่งคิดเยอะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะแค่แบบ ออนทิ้งไว้ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันสามารถที่จะ on ได้อยู่แล้ว หรือเขาก็คือกดไลค์ทั่วไปเหมือนกับเราอะที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราชอบแบบ ชอบคนนี้ดูน่ารักดีอ่ะ เขาทำคอนเทนต์ดีเราก็กดไลค์ แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องแบบไปชอบเขาไปจีบเขาให้เขาแบบมาเป็นแฟนเราอะไรแบบนี้เหมือนกัน เราก็ต้องแบบ แบ่งครึ่งๆเหมือนกันกับอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องกลับมานะคะ ไม่ต้องดูเขาแล้ว ดูตัวเองก่อนว่าตอนนี้ค่ะ ณวันแรกจนถึงณวันนี้ตัวเราอ่ะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน หรือว่าถอยหลังกลับไป เราไม่ได้ดูแลตัวเองเลยหรือเปล่าเราน้ำหนักขึ้นหรือเปล่าเราอ้วนขึ้นไหมผิวคล้ำไหมหรืออะไรแบบเนี้ยสิ่งที่ทำอันเนี้ยไม่ได้ทำเพื่อเขานะคะแต่ว่าทำเพื่อตัวคุณเองคุณอาจจะหาเวลาว่างนะคะไปแบบเป็นคอร์สออกกำลังกายหรือเราไม่เราไม่มีคอร์สเราไม่ลงคอร์สแต่เราอยากจะวิ่งเราอยากจะตีแบดเออเราก็แบบไปตีแบดอาจจะนัดเพื่อนนะคะแบบเออแบบสัปดาห์หนึ่งสัก สองถึงสาม วันหรือว่าไปวิ่งนะคะเออเลือกไว้ว่าสัปดาห์นี้จะวิ่งทุกวันไหนจันทร์พุธศุกร์ก็ได้นะคะวิ่งประมาณสัก สามถึงห้า กิโลหรือว่าเบาๆเหยาะๆก่อนนะคะเป็นแบบเดินวิ่งการที่เราออกกำลังกายนะคะมันเหมือนกับเป็นการแบบเผาผลาญไขมันและเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรมี energy นะคะแล้วก็ เขาจะหลั่งสารเอนโดรฟินเนาะสารสารสร้างความสุขให้กับเราอะค่ะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำแบบนี้ไปบ่อยๆอย่างแรกเราได้เรื่องหุ่นนะคะหุ่นเราจะกระชับขึ้นแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยค่ะมันจะมีความสุขมากขึ้นจากการที่เราออกกำลังกายและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้หญิงเรานะคะสิ่งที่จะทำให้มีความสุขและเลิกสนใจกับการเป็นของเป็นของตายของใครสักคนหนึ่งนะคะคุณลองไปช้อปปิ้งคุณชอบอะไรแบบไหนล่ะคุณอยากจะดูเสื้อผ้าที่มันเป็นคอลเลกชันใหม่คุณอยากจะเรียนแต่งหน้าที่เขาคิดนะตอนนี้เขาคิดแต่งแบบไหนนะแบบเยอะแบบน้อยเกาหลีสายฝออะไรต่างๆนานาดู YouTube ก็ได้ค่ะหรือว่าจะลงคอร์สเรียนแต่งหน้าก็ได้นะคะหรือว่าไปทำผิวเข้าคลินิกนะคะฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมหรือจะทำศัลยกรรมอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าใจเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แต่ว่าถ้าในเรื่องของศัลยกรรมก็แนะนำว่าให้ลองศึกษาก่อนว่าเราเหมาะที่จะทำแบบไหนนะคะดูหลายๆที่แล้วก็สามารถที่จะลงมือทำลงมือแบบว่าจองคิวผ่าตัดได้เลยทุกอย่างคือความสุขของเราคุณอย่าเอาตัวของคุณนะคะ ไปแบบตั้งไว้กับใครคนใดคนหนึ่งทั้งๆที่เขาเนี่ยอาจจะหยิบคุณออกจากวงโคจรเขาไปแล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัวฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงโคจรเขาหรือว่าคุณจะไม่อยู่ในวงโคจรเขาสิ่งที่คุณจะต้องทำคุณจะต้องมีความสุขกับตัวเองให้รางวัลกับตัวเองให้ความสุขกับตัวเองขอบคุณตัวเองให้ได้มากที่สุดอย่าจมกับน้ำตาอย่าเป็นของตายว่าเอ้ยคุณไปที่ไหนคุณจะมีใครก็ได้นะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเรายังรอคุณอยู่ที่นี่โนไม่ได้เลยนะคะคุณสามารถที่จะ มีคิวถัดไปได้หรือว่าอาจจะมีความสุขกับการที่แบบไม่ต้องมีใครก็ได้นะคะแล้วช่วงช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะระหว่างเนี้ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคอนเสิร์ตอะไรต่างๆลองชวนเพื่อนนะคะไปดูคอนเสิร์ตพอตอนที่เราไปดูคอนเสิร์ตเราจะสนุกมากเราจะเต้นเราจะร้องเพลงนะคะไปกับสิ่งสิ่งนั้นเราจะลืมความทุกข์เราร่างกายเราหรือว่าจิตใจเราอะค่ะพอเราทำให้เรามีความสุขไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเราจะเคยชินกับความสุขและเราจะเคยชินกับการที่ไม่มีเขาหรือว่ามีเขาน้อยที่สุดนะคะลองทำแบบนี้นะคะเราอย่าไปเป็นของตายของใครนะคะโดยที่เรามานั่งรอว่าอืม เดี๋ยวคุณก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็กลับมา เราจะนั่งรอเขา ฉันจะเสียใจ ฉันจะลงอะไรที่แบบในโซเชียลแบบพร่ำเพ้อ no นะคะ ในโซเชียลทุกอย่างที่คุณจะลงนะคะ ก็คือลงเกี่ยวกับความสุข ลงเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่คุณทำ ลงเกี่ยวกับการท่องเที่ยว คุณแม้กระทั่งไปเรียนแต่งหน้าทำผมอะไรต่างๆนานา คุณก็ลงเรื่องราวแบบนั้นได้เลย คุณอย่าเอาใจของคุณไปลงอยู่กับเขา ไม่จำเป็นต้องลงเพลงเศร้านะคะทุกคน คุณสามารถลงเพลงที่คุณมีความสุขได้ ลงเพลงที่คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ย อันนี้มันคือที่สุดในชีวิตฉันแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ หลายๆคนที่พิมพ์ถามกันมาในทุกช่องทางนะคะ ก็พยายามแบบเดี๋ยวจะรวบรวมแล้วก็มาทำเป็นคลิปบอกกับทุกๆคนนะคะ ว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่หรือว่าหลังจากนี้อาจจะเป็นกฎ กฎของการไม่ติดต่อนะคะ ที่เป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปหรือว่าแบบไหนที่มันจะได้ผลนะคะ ไว้กดติดตามนะคะ กด subscribe แล้วก็มาดูคลิปต่อๆไปกันนะคะ